สวัสดีครับทุกคน Bearzeed Cooking กับช่วงพ่อครัวหัวไข่นะครับ วันนี้มากับเมนูออมเล็ตเด็กหอหอมเนยนะครับ อันนี้จะเป็นไข่ไก่นะครับ วันนี้ผมจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมดสามฟองนะ จริงๆใช้สองฟองก็ได้นะครับ แต่ว่าไข่ไก่ของผมเนี่ยใบค่อนข้างเล็กนะครับ เลยใช้สามฟอง เอาไข่ไก่ใส่ถ้วยนะครับ จากนั้นก็ใช้ตะเกียบนะครับ ตีๆคนๆวนๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทานออมเล็ตกับขนมปังโฮลวีตนะครับ นี่เราก็เอาขนมปังโฮลวีตเนี่ยมาตัดให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ เพื่อสะดวกต่อการทานนะครับ อ่า วันนี้ใช้ทั้งหมดสองแผ่นนะครับ จากนั้นเราจะจุดเตา แล้วก็เอากระทะตั้ง ใส่เนยลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เป็นเนยชนิดที่เราเอาไว้ทาขนมปังปิ้ง หรือเอาไว้ทำโรตีนั่นเองครับ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็เทไข่เนี่ยใส่ลงไป เราจะใช้ตะเกียบนะครับ วนๆ คนๆไข่ให้เป็นลักษณะเหมือนในคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วก็ทำตามเลยนะครับ ผมต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าผมเนี่ยทำออมเล็ตไม่ค่อยเก่งนะครับเพื่อนๆ ยังไงถ้ามีอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ดูจากวิดีโอแล้วเนี่ยก็น่าจะผิดพลาดแล้วล่ะครับเพื่อนๆ เอาเป็นว่าทำเป็นพอกินได้แล้วกันนะครับ ดูจากท่าขยอกจะกลับด้านเนี่ยยังไม่รอดเลยนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ออมเล็ตที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบทุลักทุเลมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาเอาเสิร์ฟใส่บนจานขนมปังกันครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีความเด้งดึงเด้งดึงอยู่นะครับ แต่ว่าลักษณะของชิ้นเนี่ยไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นชิ้นที่ผมวาดฝันไว้เลยนะครับ นี่ผมดูคลิปวิดีโอนี้มา อยากจะทำให้เหมือนในนี้บ้าง เป็นเนียนๆนวลๆผ่าออกมาแบะอย่างนี้เลย แต่ว่าดูสภาพจริงนะครับ ตอนผ่าออกมาจะเป็นยังไงบ้าง นี่เลยครับเพื่อนๆ แหม สุกเลยนะครับ ไม่ไหลเป็นลาวาเหมือนในคลิปเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ทำมาแล้วยังไงก็ต้องกินนะครับ ถือว่าเป็นออมเล็ตสไตล์เด็กหอแล้วกันนะครับ แต่ผมคิดว่าเด็กหอบางคนเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าผมนะครับ ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ออมเล็ตของผมนะครับจะกินคู่กับซอสมะเขือเทศนะครับ หรือว่าถ้าใครชอบซอสพริกเนี่ยก็จัดไปเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ สามารถให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ